ตอนนี้หลวงตาอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วมีเรื่องอะไรที่หลวงตาอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่เสร็จบ้างครับ
ไม่มีทำหมดแล้วกระจายได้หมดแล้วมีหน้าที่ นอนอย่างเดียวแล้ว มีคนกระจายเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
มีคนสร้างทำเรียบร้อยแล้ว มีหน้าที่ไปสวดมนต์แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ไปก็ได้นะเขาสวดกันอยู่แล้ว ไม่ใช่เขาจะมานึกถึงหลวงตาที่ไหนเขาเรียนกับหลวงปู่นู่น
ครับ
เวลาขอเขาขอหลวงพ่อนะ มาขอหลวงตาหลวงตาก็บอกหลวงปู่ช่วยเขาหน่อย ไม่มาขอแล้วขอหลวงปู่แล้วจะหมดเรื่อง จักรพรรดินู่น
ครับ
หลวงตาไม่รับมา รับทรัพย์อย่างเดียวรับเงินอย่างเดียว รับเงินมาแจกนะไม่ใช่รับไปไหน
อ๋อสาธุครับ
รับไม่อั้นนะแจกไม่อั้น
โอ้ แล้วสมมติหยุดเสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับ
หยุดได้ หยุดได้
ครับ
ได้ท่านจะหยุดก็ได้
อ๋อ
ถ้าท่านหยุดท่านก็ไม่ได้อะ
โอ้
คลื่นพุทธมนต์ก็ไม่เพิ่มอ่ะ
ใครทำใครได้
ถูก
ครับ
ไม่ใช่ ผัวทำให้เมียได้นะไม่ใช่ไม่ได้
อืม
สวดใครสวดมันจิตใครจิตมันนะ
ครับ เอ่อตอนวัยรุ่นมองหาความรักครับพอโตเป็นผู้ใหญ่มองหาเงิน ตกดึกตามหาของกินแล้วตอนไหนเราจะเริ่มตามหาความสงบครับ
ตอนที่มีทุกข์
อ๋อ
โดนเมียทิ้งมั่งโดนผิดหวังมั่ง โดนป่วยมั่งเริ่มละ เริ่มละเริ่มอยากไม่เกิดละ เริ่มผิดผิดหวังละผิดหวังในชีวิตนะ <laughs> ใช่ไหมเออมันแน่นอนที่ไหน
ครับ
เพราะเราเกิดมาโดยกรรม กรรมนะเนี่ยปัจจุบันมาจากอดีตนั่นน่ะ กรรมเนี่ย ถ้าตายเมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นนะหมดอายุ ถ้าไม่อยากตายง่ายๆก็ฝึกกรรมฐานนะ ต่ออายุได้ต่อเป็นพันเป็นหมื่นปียังได้เลย พุทธศาสนาเนี่ยต่อได้หมดแหละ
ครับ โอ้ ขอถามหน่อยค่ะเวลาสวดมนต์ต้องใส่ชุดขาวไหมคะ
อ๋อเอาจิตให้มันขาวๆพอละ ชุดไหนก็ได้ มีชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นนะ
ไม่เกี่ยวกับชุดใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับสีชุด
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้วนะชุดนี้เวลาตายเขาก็ไปเผาแล้วล่ะ จะจิตเขาเผาเราไม่ได้นะ
เออเขาบอกว่าหนูควรทำอย่างไรคะถ้าบ่นแล้วลืม
อ้าวมันไม่ยากอะไรอ่ะ การแก้บนคือการสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ยไปทำบุญอะไรก็อธิษฐานเคยบนเคยกล่าวเคยอะไรก็ตามอธิษฐานอะไรไว้ในอดีตเนี่ย จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีเนี่ย
ครับ
คลื่นทั้งหมดอ่ะ มารับกำลังจักรพรรดิกำลังหลวงปู่ ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้า สวดนะ ต่อตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าทำบุญอะไรประมาณนั้น
ครับ แล้วเรื่องเกี่ยวกับเอ่อคำสาบานในอดีตนะครับเขาบอกว่าเราแก้คำสาบานในอดีตชาติได้ไหมคะ
ได้ ถ้าเราฝึก
ครับ
ได้ รูปรสกลิ่นเสียง กรรมที่เราทำในอดีตเนี่ย มัน อยู่ อยู่นะฮะ เวลาเราฝึกเนี่ยเราจะมีความรู้สึกก็เหมือนเราไปไหนเรามีความรู้สึกคุ้นเคยนะ แต่มาเราไม่รู้ว่า เพราะเราไม่มาในไม่เคยมาในชาติเนี้ยอย่างพวกมาที่นี่โอ้ยคุ้นเคยเนี่ยแต่ชาตินี้ไม่เคยมาแสดงว่าในอดีตนะ
ครับ
แต่ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยเราจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่
อืม
อยู่ทำอะไร
ครับ
สร้างกรรมอะไรไว้ที่นี่ประมาณเนี้ยทีนี้ที่เราฝึกไปจริงๆเนี่ยเราอธิษฐานอะไรไว้เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกขึ้นมา
อืมครับ บทสวดเดียวกันแต่จิตต่างกันการได้ของแต่ละคนต่างกันไหมคะ
ต่างกัน เข้าถึงหรือเข้าไม่ถึงก็ต่างกัน เหมือนพุทธมนต์อะทุกบทแหละ
ครับ
เหมือนอาคมอะ คนโบราณเนี่ยเวลาเขาท่องอาคมเนี่ย เขาก็ต้องพิสูจน์ใช่ไหมล่ะโต๊ะ
ครับ
อืม ถ้ามันเข้าไปในอาคมจริงๆเนี่ย เวลาเรานึกเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่เรานึกอ่ะ เหมือนกับเล่นตะกรุดน่ะ เอาเอาตะกรุดเป็นหลักกันแล้วกัน
ครับ
อาจจะโยงไปที่อย่างอื่นได้ เขา ต้องเอาซื้อตะกั่วมา รีด แล้วก็ตัดช่วงนี้นั่นเขาจะบริกรรม มีอาจารย์กำกับบริกรรมแล้วก็เขียนอักขระแล้วก็ม้วน
อ๋อ ครับ
ม้วนเสร็จแล้วนะ ก็บริกรรมเองแหละเข้าไปในตะกรุดอ่ะ แล้วก็ไปตัดต้นกล้วยแล้วก็วาง ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เช้าเช้ามา ต้นกล้วยมันยังขึ้นอยู่อะตะกรุดอยู่ข้างล่างอะแสดงว่าไม่ได้ผล
ครับ
เข้าไม่ถึง
อ๋อ
ต้องมาฝึกใหม่ ฝึกจนกว่าวางแล้วเนี่ยต้นกล้วยไม่ ไม่โผล่ขึ้นมานะ
อ๋อ
แต่รุ่นตู้นี่ไม่ได้ฝึกหรอกมัวแต่เล่นเกมเล่นอะไรนู่นโทรศัพท์ นี่นี่แต่รุ่นน้องตาเขาฝึกกันอยู่
ครับ
ฝึกว่านมั่งฝึกปลูกว่านมั่งอะไรนู่นเยอะแยะไปหมดเลย
ตะกรุดเขาช่วยแหละ
มันอยู่ที่การอธิษฐานของคนที่สร้างอะ อธิษฐานเมตตามหานิยมอุดมลาภมหาลาภอยู่ยงคงประพันชาตรี
อ๋อ
หายตัวได้อะไรก็ประมาณนั้น
อ๋อครับ ก่อนสวดมนต์ต้องเบิกบุญก่อนไหมคะหลวงตา
บุญเบิกมาที่ไหน
เบิกบุญเก่าเนี่ยครับ
ไม่ต้องเบิกแล้วสวดมาแล้ว นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิท่านมาไหมมา
ครับ
เวลาสวดนะโมทุสสายใหญ่ท่านก็มาบุญที่ทำในอดีตมาหมดเลย ยกเว้นบาปไม่มามันคนละคลื่น
อืม ครับ
ถ้าด่าผัวเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะบาปอะ มาเป็นชุดเลย บุญเข้าไหม ไม่เข้าคนละ คลื่น
คลื่น
เนี่ย
อ๋อคนละคลื่น
บุญก็ขึ้นบาปก็ขึ้น
ครับ
มันคนละคลื่นเข้าใจไหม